สวัสดีครับพี่น้อง ก็สวัสดี พี่ๆน้องๆมิตรสหายสายเขียวของเราสายรบพิเศษนะครับแล้วก็สายมวยนะครับพี่น้องจ่าไหวทุ่งนาพาฝันมาอีกแล้วครับพี่น้องนะบรรยากาศยามเย็นๆนะพี่น้องเด้อสิส่วนพี่น้องมาเที่ยวทุ่งนาพาฝันยามเย็นๆวันนี้นะครับพี่น้องทุ่งนาพาฝันมีอะไรดีๆหลายอย่างนะครับมีทั้งโหดมันฮาและก็ เต็มไปด้วยสาระพี่น้องนะแล้วก็แถมด้วยสาระด้วยพี่น้องทุกท่านที่ยังนะครับ คิดถึงจ่าไหวนะครับคิดถึงจ่าไหวคิดถึงจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงจ่าไหวก็ให้อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด ตัดตะไคร้ด้วยนะครับ subscribe มีเสียงกบร้องด้วยนะครับทุ่งนาพาฝัน ฟังเสียงกบพี่น้องมีกบเฝ้าน้ำครับพี่น้อง อ่ะ อ่ะพี่น้องเห็นปะ อ่าถ้าพี่น้องไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่าลืม กดติดตามนะพี่น้องเด้อเผื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ทุ่งนาพาฝันสิพาพี่น้องนะพี่น้อง มาปลูกต้นไม้มื้อนี้มียายนะครับยาย เจ้าของหน้าทุ่งนาพาฝันของเรานะครับเจ้าของทุ่งนาพาฝันของเราวันนี้แล้วก็มี ปู่เถียนนะครับคนหนึ่งนะครับมาร่วมแรงร่วมใจช่วยปลูกต้นไม้ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ นะครับพี่น้องเผื่อที่จะได้ลดโลกร้อนนะครับ ถ้าคิดถึงจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็อย่าลืมนะครับกดติดตามที่อยู่ช่อง YouTube ได้นะครับผมทุ่งนาพาฝันของจ่าไหวเนี่ยจะมีทั้งโหดมันฮาและก็สาระแล้วครับพี่น้องนะฮะวันนี้จะชวนพี่น้องมาปลูกต้นไม้กันนะครับปลูกต้นไม้เพื่ออะไรเพื่อลดโลกร้อนเพราะว่าประเทศของเราเนี่ยโลกเรานี่มันร้อนนะครับพี่น้องร้อนนะก็เลยจะอยากชวนพี่น้องนี่มาปลูกต้นไม้แล้วพี่น้องทุ่งนาพาฝันของเราก็มีอะไรดีๆหลายอย่างนี่ครับดูทุ่งนาบรรยากาศยามเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
เอาป้ามาหวานนั่น
ตอนเย็นๆนะครับเออโอ้ยมีอยากให้พี่น้องมาเที่ยวนะครับผ่านไปผ่านมานะครับก็ จะพาพี่น้องไปปลูกต้นไม้กันวันนี้เด้อพี่น้องเด้อไปปลูกต้นไม้เด้อ เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน ฮะ มาพี่น้องปลูกต้นไม้วันนี้มียายจรนะครับยายจรแล้วก็ ปู่เทียนนะครับพี่น้องมาปลูกต้นไม้กันแล้วก็ให้อาหารปลาให้อาหารกบแล้วพี่น้องเด้อ
เอาป้ามาก่อนเอาป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายจรนี่ชวนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนพี่น้องปลูกต้นไม้เดี๋ยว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 เนี่ยครับยายจรหรือว่าทุ่งนาของเราเนี่ยนะครับพี่น้องนะ อะไรใครที่ชอบนะครับสาไอ้ตลกมันห้าดุเดือดครับก็ นะครับ มาที่ทุ่งนาพาฝันของเรานะครับบรรยากาศดีๆนะครับทุ่งนาพาฝันนี่ครับ ยามเย็นๆนะครับไม่เย็นมากนะครับตอนนี้ก็ยามเย็นๆเย็น ไม่ปูเถียนนะครับปูเถียน ปูเถียนไอชวนพี่น้องมาปลูกต้นไม้ดิ
ปลูกต้นไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
เออปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ยนี่เราจะปลูกต้นไม้กันวันนี้โอ้โหดูสิครับบรรยากาศนะพี่น้องนะ
ปลูกไม้ปลูกไม้เด้อไม้ปลูกไม้เด้อไม้เด้อไม้เด้อเด้อ
เดี๋ยวให้ยายจอนนะครับเจ้าของทุ่งนาพาฝันของเราเนี่ยนะครับยายจอนเจ้าของทุ่งนาพาฝันลอง
ปลูกไม้เด้อปลูกไม้เด้อ
ชวนพี่น้องปลูกต้นมาปลูกต้นไม้ได้ยายจอนนะ อ่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้โห
ลูกๆหลานๆมาซอยยายปลูกกกไม้มา ปลูกกกไม้ลด
ลดโลกร้อน
ลดโลกโลกร้อนเด้ออย่าเล่นแต่เกมอยู่หันไหน
เออเพราะ เออ
มาปลูกกกไม้น้ำยายมาลูกมามาเด้อลูกเอ้ยมาเด้อ
เออ โอ้โห
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาปลูกต้นไม้เด้อลดโลกร้อนเด้อ
ครับขอบคุณยายจอนโอเคขอบคุณยายจอนมากเลยนะครับเอ
มา โอ้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยายจอนสู้ๆไหมสู้ยกมือสู้หน่อย โอเคยายจอนสู้ๆวันนี้ทุ่งนาฝันของเราก็มีอะไรนะครับสาระดีๆแล้วก็นะครับโหดมันห้าแล้วก็สาระนะครับพี่น้อง บ่าวเทียน ทุ่งนาฝันของเราอะไรนะ อยู่ไฮ
อยู่ไห้อยู่สวนอยู่หน้า
อยู่ให้นะคือเก่าตัว
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
หน้าคือเก่า ไห้หน้าคือเก่า
เอา
ตรงหน้าคือเก่าพี่น้อง
เอายายจอน
อยู่ให้อยู่หน้าทุ่งหน้าผ้าผัน อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาชมดอก
เอาวันนี้เราจะปลูกต้นไม้กันครับพอดีนะครับปลูกต้นไม้เสร็จเราก็จะนะครับ
ไม้เด้อปลูกไม้น้ำยายมาลูกหลาน
นะครับปลูกต้นไม้เสร็จเราก็จะ
ปลูกไม้
ให้อาหารปลาให้อาหารกบนะครับที่ทุ่งนาฟ้าฝันของเราบรรยากาศยาม
ลดโลกร้อน ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนเด้อพี่น้องเอ้ยมา
เย็นๆนี่นะครับบรรยากาศให้พี่น้องดูบรรยากาศเอาเดี๋ยวตอนนี้ยายจอนกับปู่เถียนปลูกต้นไม้เลยครับเชิญปลูกต้นไม้เลยครับปลูกต้นไม้เลยนะครับโอ้โหให้ดูบรรยากาศการปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ
ได้แต่เสียงเพิ่น
ที่ทุ่งนาฟ้าฝันของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ
ผมจ้างเอาบ่
เอาเด้อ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 ก็
เออ เอาถุงยางออกก่อนถุงยางออกก่อนปลูกต้นไม้เอาถุงยางออกก่อนเดี๋ยวเขาสิหัวรอได้นี่
อันนั้นอันนั้น
เดี๋ยวเอามีดให้เอามีดให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอามีดให้เอามีดให้อย่าเข้าได้ยายจอนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปไหนเด้นี่
เออยายจอนแล้วปลูกเป็นอยู่แล้วนะ อ้าวนะยายจอนปลูกต้นไม้เอา เอามาเถียนมีดกรีดออกเฮ็ดงามๆให้มันรอดเด้อ
ปลูกต้นไม้
ต้นไม้ต้นนี้นะครับปลูกให้ลูกหลาน
โลกร้อนลดโลกร้อนเด้อ พี่น้องเอ้ย
ปลูกให้ลูกหลานพี่น้องเดี๋ยวจ่าไว้ขอปลูกต้นหนึ่งเด้อ จ่าไว้ขอปลูกต้นหนึ่งนะครับโอ้ยเนี่ย ดอกกระจานของยายจอนี่หรอดอกกระจานนะครับ
โพธพะโพธะ
พี่น้องนี่ได้จากนะครับ
โพธพะโพธนังอุตมะละพัง
สมาชิกสายเขียวของเราวสันต์ดาวเทียมนะครับให้มานะครับต้นนี้นะครับ
มหาโหตุ
ดอกกระจานนะครับ
โพธพะโพธนังอุตมะละพังมหาโหตุ
วสันต์ดาวเทียมให้มานะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ
โพธพะโพธนังอุตมะละพังมหาโหตุ
นะดอกกระจานดอกกระจานนะครับ ต้นนี้นะครับ
โพธพะโพธนังอุตมะละพังมหา
ต้นจิก น้ำนะครับ จิกน้ำนะครับพี่น้อง จิกน้ำพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องทุ่งนาฝันของเรานะครับ
อยู่ให้คุณนาคือเก่าเด้ อ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อเด้อมาปลูกต้นไม้ช่วยกันมา
นะครับ เรามาปลูกต้นไม้กันดีกว่า อยู่ทุ่งนาพาฝันของเรา
ลุงสันเปีย
ปลูกเพื่ออะไรยายจอนนี่ปลูกเพื่ออะไรนี่
เพื่อลดโลกร้อนโลกร้อน
โอ้โหสุดยอด
เพื่อโลกร้อนเพื่อโลกเพื่อโลกร้อน
เออ
ปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน
เพื่อโลกร้อนเน้นเพื่อโลกร้อนเน้น
ปลูกเพื่อลดโลกร้อนนะครับยายจรบอกปลูกเพื่อลด
ร้อนนะ
ผมเพื่อลดร้อนมันหอนแนวเหลือ
โลกร้อนนะครับเนี่ยต้นจิกน้ำนะครับจิกน้ำหรือว่าต้นสะเดาน้ำนะเอ้ยหรือว่าต้นอะไรนะกระโดดน้ำบ้านเขาเอิ้นต้นกระโดดน้ำพี่น้องนี่
ถ้ากระโดดน้ำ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 
อืมอืม
กระโดดน้ำแม่นว่ายายจร
โดดน้ำโดดโดดน้ำ
โอ้แม่เด้อ
เออผักกระโดดน้ำ เนี่ยเขาเอิ้นผักกระโดดน้ำ
กระโดดน้ำกระโดดน้ำ
ต้นไม้ให้แม่รักษารักษาซอยท่าน
นี่ผักกระโดดน้ำพี่น้องนี่ผักกระโดดน้ำ
เป็นเด้อลูกหลานเด้อ
ปลูกผักกระโดดน้ำเด้อนี่
รดน้ำน้ำเด้อสาธุสาธุ
พ่อใหญ่อยู่ดีแห้งเด้อ เบาดีแห้งเด้อ
เนี่ยผักกระโดดน้ำเฮานี่
ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน
เออยายจอนเปิดต้นไม้
อ่ะเปิดหัวน้ำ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 
มาเขียน เราเราปลูกต้นไม้เสร็จเราก็ทำอะไร
หัวน้ำที่ละ
รดน้ำแล้วก็ให้อาหารปลา
อาหารปลา
หัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำก้อนเปี้ยนน่ะ
เออยายจอนคุยกับพี่น้องนี่ว่า
ลด นะลดลดโอ้แป๊บ อาหารมาลดน้ำโอ้ไอ้มาให้ปลา
เออยายจอนเป็นชีวิตยายจอนนี่เขาจะทำเป็นชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ พี่น้องนะ นะครับ แกบอกว่าแกจะไม่ยอมตาย
อาเทียน
นะนอกจากอายุร้อยสิบปีแกอยู่ถึงร้อยสิบปีแกถึงจะตายนะครับ แกบอกว่า
สาธุ
แกจะถึงร้อยอยู่ร้อยถ้าทุกวันคนแก่ๆนะครับ
แม่บ่เห็นบ่เทียน
ท่านพี่น้องเคยมีญาติมีพี่ไอ้แก่ๆเนี่ยนะครับทุ่งนาพาฝันของเราเนี่ยเป็นหนทางแห่งความอายุยืนพี่น้องเพราะว่า
อายุยืน
เช้ามาอยู่ทุ่งนาพาฝันนี่ก็มีบรรยากาศมีต้นไม้ไม่มีสารพิษอะไรทั้งสิ้นนะพี่น้องนะยายจอนี่อยู่ที่นี่ทุกวันพี่น้อง
มีความสุขความเจริญ ต้นน้ำ
บัดไว้ไม่ได้มาที่นี่นี่โอ้โหปวดหัวตัวร้อนนะครับเสียงดังโวยวายเพราะอยากจะมาทุ่งนาพาฝันพี่น้องนะ
มามามา
อยากมาทุ่งนาพาฝันของเรานะครับ
มาเล่นมาเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับเดี๋ยวก็ นะครับ ให้อาหารปลาทุกวันยายจรบอกโอ้โหอยากไปทุ่งนาพาฝันเหลือเกินนะครับ ผมคิดว่าท่านใดที่มาทุ่งนาพาฝันนี่แล้วอยากจะมาอีกแน่นอนครับผมเพราะว่าเช้ามาเย็นมานี่มันสันมันมีความสุขนะครับมันไม่แก่ฮะ มันมีความสุขมันแบบปลอดโปร่งสารพิษอะไรไม่มีเพราะว่าที่นี่เราจะปลอด ปราศจากสารพิษนะครับพี่น้องจะไม่มีสารพิษสารเคมีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าผมจะคืนความชุ่มชื้นให้แก่
เบิ่งป้าเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งป้าเด้อป้าป้า
ผมจะคืนความชุ่มชื้นให้แก่ท้องนานะครับพี่น้องเด็ดให้ดู
อ่ะถูกที่ละถูกถูกได้ถูกเต็ม
พี่
ปลาพี่น้อง
แล้วถูก
น้องเบิ่งป้าเด้อพี่น้องเอ้ยทั้งหลายเอ้ย
นะครับให้ดูปลานะครับพี่น้องมาพี่น้องมาพี่น้องมา
มาพี่น้องอู
นะครับเดี๋ยวให้ดูป้ลาเดี๋ยวให้ดูปลา
ป้าหลายเด้อนี่เด้อ
ดูนะครับสองตายายพี่น้องเอ้ยโบอยากให้เบ้านะครับ
มาเด้อ เด้
พี่น้อง
อมาเด้อพี่น้องเบิ่งป้าเด้
สองตายาย
อ
นี่นะครับพี่น้อง
เออปลูกต้นไม้
สองตายายนะครับ
ปลูกต้นไม้
พี่น้อง โอ้โหดูครับดูปลา
ลดโลกร้อน
ครับ
อ่าเบิ่งป้าน้ำอุ้ยป้าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ให้อาหารปลามา
ดูครับดูครับนี่สองตายายเราก็โอ้โหให้ดูบรรยากาศยามเย็นๆหน่อยนะครับผม
มีความสุขความเจริญอะไรนี่
โอ้โหพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
นะครับ
เดี๋ยวป้าได้นี่
ร่ำรวย
มีความสุขนะครับเห็นไหมครับอยู่ทุ่งนาพาฝันของเราจะไม่แก่ง่ายครับผม
อย่าเจ็บอย่าจน
เพราะว่าไม่มีสารพิษนะครับ
อย่าจนความทุกข์
ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับพี่น้องนะครับไม่ต้องฉีดยาครับพี่น้องนี่ครับ
อันตรายทั้งปวงนะ
นะอายุยืนนะครับ
เออมาเด้อมาเด้อ
นี่ครับยายจรของเราเนี่ยเจ้าของทุ่งนาพาฝันของเรานี่ก็จะอยู่ที่นี่แหละครับเช้าเย็น
ปลามา มาดูปลาดูกบ
นะครับ นี่โอ้โหดูครับ
ดูปลาดูกบนะ
โอ้โหเห็นไหม
มากบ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  มากินอาหารนี่ ไหน นี่มาดูปลาเยอะมะ นี่ มาพี่น้องมามาลูกๆหลานๆมาชมปลาเร็ว มาชมตกปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนมา เออ
ดูครับดูครับดูครับนี่ครับโอ้โหดูปลาครับพี่น้องบรรยากาศโอ้โหไม่อยากจะพูดนะครับผมเชื่อได้เลยว่าท่านใดที่มานะครับทุ่งนาพาฝันแล้วนะครับ
มัวแต่เล่นเกมนะจะมัวแต่เล่นเกมนะ ลูกหลานเด้อลูกหลานจะมัวแต่เล่นเกมเด้อ
นะครับ
มาปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนเด้อลูกหลานเด้อ
ต้องอยากมาอีกนะครับพี่น้องนะครับดูบรรยากาศของเรานะครับที่ทุ่งนาพาฝันของเรายามเย็นๆ ปู่เถียนไม่มีเสียงเลยปู่เถียนชวนพี่น้องมาปลูกต้นไม้แล้วก็มาชมทุ่งนาพาฝันดิ
มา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 
รอดเด้อ
แม่เล่นโทรศัพท์อยู่หันเด้อมาเด้อมาเบิ่งเด้อนี่มาเบิ่งต้นไม้เด้อ กับเอาปลาเอ่
คุณเสียบ้าง
ออาหารให้ปลานะ นี่ปลาที่มันมีหลายนะ นี่เอาได้หมด
ครับให้พี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับที่ทุ่งนาพาฝันของเรานะครับบรรยากาศยามเย็นๆผมเชื่อได้เลยว่านะครับผม
อ่า
ไปหัวหน้ามัน
ทุกท่านมาแล้วนะครับก็อยากจะมาอีกแน่นอนนะครับแล้วก็รับรองว่า
รดน้ำ
ครับเช้าเย็นมาที่นี่นะครับอายุจะยืนครับพี่น้องเพราะว่าปราศจากสารพิษใดๆไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าอะไรนะครับผมจะคืนความชุ่มชื้นให้แก่พื้นนานะครับพี่น้องนะครับจ่าไว้นะครับ
พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาเบิ่งปลาเด้อนี่หลายแห้ง
จะคืนความชุ่มชื้นให้แก่พื้นนาพี่น้องนะครับ
มาเบิ่งกกใหม่เด้อพี่น้องชมชื่นเด้อ
ท่านผู้ใดนะครับที่สนใจนะครับหรือว่ารักนะครับ เป็นไอดอลหรือว่าเป็นสหายของจ่าไหวทุ่งนาพาฝันแล้วก็ครับคิดถึงย่าจรนะครับคิดถึงย่าจรก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับทุ่งนาพาฝันของเรามีทั้งโหดแล้วก็มันฮาแล้วก็สาระครับพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมทุ่งนาพาฝันของเราก็นะครับ นะครับทุ่งนาพาฝันของเราก็จะยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับจบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจาก จ่าไหวทุ่งนาพาฝันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ